ด้วยพุทธานุภาพขององค์พญาครุฑ ด้วยบารมีของหลวงปู่เส็ง กับพิธีเททองหลอมมวลสาร เหรียญดวงครุฑรุ่นรวยมหาเศรษฐี
วัตถุมงคลชิ้นนี้ผมบอกให้เลยว่า เขาเอาส่วนผสมมาของเกจิอาจารย์ หลายๆเกจิอาจารย์ที่เป็นเหรียญนะ
อือฮึ
เอามารวมเอามาหล่อหลอมรวมซึ่งผมบอกให้เลยว่า
อ๋อ
สายเหนียวมีเยอะแน่นอน
สัพพะทุกขวินาศสันติสัพพะพยังวินาศสันติสัพพโลคะวินาศสันติพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมมูเตลูนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนมาอยู่ที่วัดบางนาจังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งเป็นวัดของเกจิชื่อดังนั่นก็คือหลวงปู่เส็งนั่นเองนะครับ ซึ่งหลวงปู่เส็งเนี่ยท่านก็มีชื่อเสียงอย่างมากเลยนะครับในเรื่องของพญาครุฑ และวันนี้นะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากเลยที่ได้รับเชิญจากวัดบางนานะครับเพื่อที่จะมาถ่ายพิธีเททองหลอมมวลสารสร้างเหรียญพญาครุฑรุ่นดวงครุฑรวยมหาเศรษฐีนะครับผมวันนี้บรรยากาศงานจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ เอาละครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่กับหลวงพี่อาทิตย์นะครับผมแล้วก็พระอธิการแรมนะครับผมนมัสการนะครับ
เจริญพร
หลวงพี่ครับวันนี้นี่พิธีการเททองหลอมมวลสารนี่จัดขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์อะไรครับผม
ก็เป็นปณิธานเพื่อที่จะนำรายได้นะครับไปสร้างโบสถ์ใหม่
ครับ
ที่วัดวังหิน จังหวัดอุทัยธานี
อ๋อ
เป็นวัดที่หลวงปู่ได้อุปถัมภ์ตั้งแต่ต้นจนมาถึงปัจจุบันนี้
ครับอ๋อที่เป็นวัดที่หลวงปู่เส็งอุปถัมภ์
หลวงปู่ ใช่อุปถัมภ์สร้างไว้ทุกอย่างที่วัด
ครับ
แล้วก็คณะลูกศิษย์โยม ก็ได้สืบสานเจตนารมณ์หลวงปู่ต่อ
ครับผม
ไปดูโบสถ์เก่าที่หลวงปู่ได้สร้างไว้
ครับ
มันได้ผุพัง เพราะเป็นโบสถ์ไม้
อืม
ก็ผุเสาผุหมดแล้วถือว่าจะบูรณะไม่ได้ โยมก็เลยตัดสินใจ
อืม
ทำ วัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะนำรายได้ทั้งหมดไป สร้างอุโบสถหลังใหม่
อ๋อครับ
และตรงที่ที่มัน สร้างโบสถ์โดยเฉพาะ
เอาละครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่กับเหล่าลูกศิษย์วัดนะครับผมที่ช่วยกัน ทำการจัดสร้างเหรียญนี้ขึ้นมานะครับผมก็คือเหรียญนี้เนี่ย ที่เป็นเหรียญของพญาครุฑเนี่ยมันมีความศักดิ์สิทธิ์ยังไงมีความเข้มขลังยังไงใน อิทธิฤทธิ์ในอำนาจของพญาครุฑบ้างครับ
ก็เอาดวง ของพญาครุฑนะครับ ใส่ไว้ที่หลังเหรียญ
อือฮึ
เพื่อให้เกิด พุทธานุภาพ ของเหรียญ มากขึ้นไปในทาง โชคลาภมหาอำนาจเพราะ ด้วยภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยครับเราเล็งเห็นแล้วญาติโยมที่เขาจะทำบุญไปในการสร้างโบสถ์ครั้งนี้ครับ เขาจะได้ มีความเจริญรุ่งเรือง
อืม
ในการนำเหรียญนี้ไป บูชา
ครับผมเป็นการเสริมกำลังใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ใช่การเสริมกำลังใจด้วย
ให้แบบ
แล้วก็ เหมือนเป็นความเล็งเห็นของทั้งหมดเนี่ยครับ
ครับ
ขึ้นไปปรึกษากับพระอาจารย์
อ่า
พระอาจารย์ บอกว่าโบสถ์เนี่ย มันเริ่มชำรุดแล้ว
ครับ
แล้วก็ถ้าจะซ่อม มัน สู้สร้างใหม่
ดีกว่าใช่ไหมอืม
ดีกว่า เราจะได้ โบสถ์พระอุโบสถหลังใหม่แล้วก็ ใหญ่กว่าเก่าของเดิมนี่มัน
ครับ
ไม่สามารถจะซ่อมได้แล้วใช่ไหมครับพระอาจารย์
อ่า
เสามันขาดหมดแล้วครับ
อืม
ก็เลยเจ้าว่าเล็งเห็นว่าจะทำไงก็ เราสร้างวัตถุมงคลเพื่อหารายได้เหรียญนี้นะครับเพื่อหารายได้ไป
ครับ
เริ่มสร้าง เราเริ่มสร้างก่อนเริ่มสร้างจากรากฐานขึ้นไปก่อน และเราก็มี ผู้ใหญ่ หลายๆภาคส่วนครับ มาตอนนี้ มาช่วยอย่างครับพี่หนึ่งรูแปงนะครับสี่คิงตอนนี้ได้เดินทางมาร่วมช่วยสร้างพระอุโบสถหลังนี้ให้มันเกิดเป็นรูปธรรมขึ้น
อ๋อครับผมอ่า ครับ อืม
ให้คนที่อำเภอบ้านไร่ทิ้งปู่มีปณิธานไปสร้างไว้
ครับ
เราเป็นลูกหลานเป็นลูกศิษย์นะครับต้องย้ำว่าเป็นลูกศิษย์ ไปสืบสานเจตนารมณ์ของปู่ต่อ
อ่า
ของปู่ไปสร้างไว้
ครับ
ของมันเสียหายแล้วปุ๊บ เราต้องไปบูรณะ
ก็คือว่า
เราจะทิ้งวัดนั้นไม่ได้เพราะเป็นวัดที่หลวงปู่ไปสร้างไว้
ก็คือว่า คือว่าสิ่งที่หลวงปู่ไปสร้างไว้เนี่ยมันทรุดโทรมเสียหายแล้วจะปล่อยให้ลูกศิษย์อย่างเราเนี่ยนิ่งดูดายได้ยังไงใช่ไหม
ใช่ นิ่งดูดายไม่ได้ครับ
เราก็ต้องช่วยกันบำรุงซ่อมแซมกันไปเนาะ
ใช่ ครับ
อย่างพญาครุฑเนี่ยนอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องของ ทางโชคลาภทรัพย์สินแล้วเห็นว่ามันยังขึ้นชื่อเรื่องของ ความอยู่ยงคงกระพันด้วยจริงไหมครับพี่
มัน อันนี้มันเป็น ความเชื่อแล้วก็เป็นกำลังใจของคนที่เอาไปใช้
อืม ที่ไปบูชา
แล้วก็อยู่กับบุญวาสนาเขาด้วยพี่
ครับอืม
เราจะไปบอกว่าพญาครุฑนี่คงกระพันอะไรเงี้ยมันเป็นการ โอ้อวดเกินไป
อ่าครับ
ถ้าบุญวาสนาเขามี สัมพันธ์กับพญาครุฑ
ครับ
พญาครุฑก็อาจปกป้องเขาได้อะไรประมาณนี้ครับ
อ่าฮะ เพราะว่าพญาครุฑตามตำนานนี่ก็คือว่าเป็นอมตะใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมครับผมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการสร้างเหรียญแบบนี้เนี่ยนะครับก็คือว่ามันเป็นกุศโลบายให้ญาติโยมเนี่ยมาทำบุญเพราะว่าถ้าปกติเนี่ยเราจะสร้างโบสถ์ใหม่เนี่ยเราไปประกาศปากเปล่าเนี่ยนะครับผมรับรองเลยน้อยคนมากที่จะมาทำบุญจะมาเอาเงินมาเป็นก้อนๆมาบริจาคให้วัดเพื่อที่จะสร้างโบสถ์แต่อันนี้เนี่ยจะทำให้
ใช่ ใช่ครับ
คนทั่วไปทั้งทุกชนชั้นเนี่ยมาทำบุญได้อย่างทั่วถึง
ครับ
นะครับผมแล้วก็ได้เหรียญวัตถุมงคลตอบแทนกันไปนะครับผม
ครับ
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศงานกันดีกว่าครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคครับแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่หนึ่งรูแปงนั่นเองนะครับพี่หนึ่งสี่ครึ่งของเราครับผมสวัสดีพี่หนึ่งครับผม
ครับ สวัสดีครับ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  ครับ
วันนี้นี่พี่หนึ่งช่วยอธิบาย จุดประสงค์ในการจัดสร้าง
วัตถุมงคลนะ
ใช่วัตถุมงคลองค์นี้หน่อยครับผม
ครับ ก็คืออันนี้จริงๆแล้วก็ ทางวัดเนี่ยเขามีเจตนาที่อยากจะสร้างโบสถ์
ครับ
นะก็ผมก็มาเป็นส่วนหนึ่งมาช่วยกันคือคนเราอะ สมัยเนี้ยเราทำบุญเราก็ อยากจะทำบุญนู่นตรงนี้ตรงนี้แต่ว่าคนเราการสร้างโบสถ์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนี่เราก็ถือว่าเจตนาคือ จะเริ่มฐานรากตั้งแต่ฐานรากก่อนเลย
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นน่ะเราก็จะ พวกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยที่ คนไหนที่มีจิตศรัทธาที่อยากจะมาช่วยทำบุญเนี่ย วัตถุมงคลชิ้นนี้ผมบอกให้เลยว่า เขาเอาส่วนผสมมาของเกจิอาจารย์หลายๆเกจิอาจารย์ที่เป็นเหรียญนะ
อืม
เอามารวมเอามาหล่อหลอมรวมซึ่งผมบอกให้เลยว่า
อ๋อ
สายเหนียวมีเยอะแน่นอนเลย แล้วก็เมตตาก็เยอะมาก
อืม
ผมว่าดีดีฮะดีแล้วก็ผมบอกให้เลยว่า อย่างน้อยเราทำบุญด้วยเราได้วัตถุมงคลไปบูชาด้วย
ไปบูชาด้วยอ๋อ
ก็ผมว่า ต้องขอบคุณทางวัดด้วยที่ให้โอกาสผม
ครับ
มาร่วมตรงนี้
อืมครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครติดตามพี่หนึ่งอยู่นะครับผมก็จะพอทราบอยู่ว่าพี่หนึ่งเนี่ยครับก็เหนียวใช่ย่อยเหมือนกัน
สายเหนียวสายเหนียวผมชอบ
<laughs> เขาก็สายนี้เหมือนกัน
สายเหนียวสายเมตตา
เราบู๊มาเยอะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ จริงๆผมชอบเพราะว่ามันคือตรงนี้เขาเอาสายเหนียวเข้ามาหมดเลยเยอะมากหลายเหรียญนะไม่ว่าจะเป็น
<laughs> ครับ อืม
โอ้ยหลายเหรียญที่ผมดูอยู่มีหลวงปู่เหมือนด้วย
ครับ
สมัยก่อนหลวงปู่เหมือนนี่ผมก็ห้อยอยู่
อ่า
กับตัวเหมือนกันหลวงปู่เหมือนพวกหลวงปู่เหมือนพ่อแช่มพระตากล้อง หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกแต่เป็นรุ่นปืนแตกรุ่นนี้ผมใช้ด้วย
อืม อ๋อ โอ้หลวงพ่อจงหลวงพ่อจงนี่สุดยอด
หลายเยอะ โอ้ผมบอกให้เลยว่า
ใช่
รุ่นเนี้ยเช่าไปไม่ผิดหวังหรอกแล้วก็บอกให้ตรงๆเลยว่า
ครับ
คุณมาทำบุญด้วยและคุณได้เครื่องรางไป พระไปบูชาด้วยไปใช้ดีกว่า
ครับ เอาไปใช้คุ้มครองปกป้องใช่ไหมแล้วยิ่งพญาครุฑนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องของทรัพย์สินเงินทองด้วย
ไปใช้คุ้มครอง ถูกต้อง ถูกต้อง
เหนียวด้วย
โอ้
ให้มันรู้กันไปสิถ้าไม่ดีก็นะ
แล้ว ผมบอกให้เลยเขาก็มีส่วนเอาตั้งแต่รุ่นแรกๆลงไปผสมด้วยเหมือนกัน
อืมครับ
รูปหล่อด้วยโอ้โห
โอ้รูปหล่อด้วย
ผมบอกให้เลยว่าผมอะยังไงผมมีแล้วแน่นอนแล้วนะว่า
แน่นอน
<laughs> ผมมีแน่นอน
<laughs> ยังไงคือเหรียญนี้นี่พี่หนึ่งบอกเลยว่าไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะครับผม
ไม่รู้ว่าผมมีแน่นอนนะว่า
<laughs> โอเคครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณพี่หนึ่งมากครับผมครับสวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นรา นระเทวนาโถนระโลกีสโลกุโน ตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะกัมมังปสิทธิเมสัพพะสิทธิพระวันตุเม อิเคเตภุมมาจายันตุเทวา ชละพลังวิสเมยะคันธพนาคาติขันตาสันติเกยังสัมพิทยายังสัพพโทสังวินาสติ อิวิเทพยาเอยาภวิโยทยามานมเหสุรัง ราคาวสังวิสุทธิเทเวสาขอเดชานุภาพพิหารธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจพิธีโดยอิสรานุภาพขอพรท้าวสหัสนัยเทวราชพลงอิสระโกษาขอพรบรมสุวรรณจุลีศรีบรมไตรไกรราชพระเทวาพุทธปัสนาธรรมปัสนาสังฆปัสนาพุทธเทวตา
ตอนนี้นะครับหลวงพ่อก็กำลัง อธิษฐานจิตนะครับเพื่อที่จะเจิมเหรียญองค์ปฐมนะครับ องค์แรกนะครับ เมื่อสักครู่นะครับก็ได้รับน้ำมนต์จากหลวงพ่อไปเต็มๆกระหม่อมเลยครับผมหัวเปียกหัวแฉะกันเลยทีเดียวโอเคครับตอนนี้หลวงพ่อท่านก็กำลังจะลงมาเพื่อ ทำพิธีการหล่อหลอมโลหะหรือว่าหลอมมวลสารนะครับผมไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังนำเหรียญนำมวลสารนะครับผมที่ เป็นของเกจิดังๆเป็นของสายเหนียวต่างๆนะครับ ลงไปหลอมรวมกันนะครับผม โอเคครับพี่ๆครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับความรู้สึกในวันนี้พิธีวันนี้ครับผม
ก็สุดยอดนะ
สุดยอดนะครับ
นะฮะ อาจารย์ท่านมีเมตตาเนาะ
ถูกต้อง
เมตตามาก
ใช่แล้วก็ดูเข้มขลังมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับผมสำหรับเหรียญพญาครุฑรุ่นดวงครุฑรวยมหาเศรษฐีนะครับผม
เข้มขลัง
ครับ
ฝากให้พี่หนึ่งฝากเพื่อนๆทางบ้านนะ
ครับ
ก็
ครับ
เชื่อผมเลยว่า ได้สร้างบุญด้วยได้วัตถุมงคลไปบูชา บอกให้เลยว่าสุดยอดมากเลยครับ
ครับผมฝากพี่บี้ฝากนะครับ
วัตถุมงคล รุ่นนี้นะครับได้ทำบุญอย่างมากแล้วก็นำรายได้เนี่ย เอานำไปสร้างโบสถ์ที่วัดวังหินหลวงปู่เส็งอุปถัมภ์ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับยังไงฝากด้วยนะครับเพราะรุ่นนี้ทางวัดสร้างเองและตั้งใจทำมากครับ
ฐานรากด้วยทำฐานราก
ใช่ครับทันละโอเคครับผมและคลิปวันนี้เนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่ได้พี่ๆสองท่านนี้นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่หนึ่งกับพี่บี้ด้วยครับผมขอบคุณครับ
ฐานราก ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบรรยากาศงานวันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติและก็อิ่มบุญมากๆเลยก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นดวงครุฑรวยมหาเศรษฐีนะครับก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วครับทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้นะครับโมมูเตลูช่องครูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย